ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ i9 และ IT ทริปคอมพิวเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น IT Gamer นั่นเองครับ กับ Headshot สำหรับวันนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ก็จะมี โค้ดประจำวันศุกร์นะครับ ซึ่งแจกเมื่อวานนะครับ มาฝากกัน กับ ของรางวัล ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยหาได้ง่ายๆ ก็ครับ อาจจะหาได้ง่ายๆครับแต่มันคือน้ำใจครับผม ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เมื่อวานก็ นี่ครับ มีระเบิดมือกับเหรียญคืนชีพครับผม แค่นี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่เล่นอยู่ครับ ก็สามารถที่จะเอาเหรียญคืนชีพครับไปเล่น โหมดอื่นๆได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สักเกมแล้วกันเนาะเข้ามาแล้ว แล้วก็แพ้อีกเหมือนเคยครับผม เล่นทีไรแพ้ทุกที ไอ้ตอนเล่นตอนอัดวิดีโอฮะ เจอคุณทศกัณฐ์ ล้มพับจับกบกันเลยทีเดียวครับผม เพราะว่าเจอกับปืนกลเข้าไป นี่ไง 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 เป็นไงล่ะ ขอระเบิดมือ อ้าว ยิงไปไหนเรา บอกขอระเบิดมือเลยยิงอะไรก็ไม่รู้ สักหนึ่งแล้วกัน ถังจะระเบิดแล้วครับ หลบหลบหลบเดี๋ยวมันยิงถัง โอเค โอเค ก็เกิดอาการล้มพับจับกบอย่างที่บอกไปนะครับ เจ้าแห่งอาวุธนะครับจบไปแล้ว เล่นกับบอทกูว่าละ ก็ ครับผม อย่างน้อยๆก็ชนะครับต่อให้เล่นกับอะไรก็ตามเถอะ ก็สำหรับใครที่ เล่นอยู่นะครับก็สามารถที่จะเอาโค้ดไปกรอกได้นะครับที่หน้าเว็บผมก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้แหละครับ ก็สามารถใส่ไปได้ทั้งขีดเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผม i9 ก็ แค่นี้ครับ อันนี้ยังไม่ตื่นดีครับตอนนี้ยังอยู่บนที่นอน โอเคใครที่เล่นๆอยู่ก็ทักทายกันได้ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม